สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะฮะวันนี้ผมอยู่กับคุณแม่ของน้องออมทรัพย์นะครับคุณแม่นนทิยาอินตะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเป็นโรคที่ชื่อว่าโรคถูกสาบ
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้อยู่ในโรงพยาบาลมาแล้ว
2 ปีครึ่งค่ะ
ตามอายุเขาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่เคยได้กลับบ้านเลย
ไม่เคยค่ะ
แม่ได้ยินคำว่าโรคถูกสาบครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกนะคะที่ น้องป่วยนะคะคุณแม่ยังไม่รู้จักโรคนี้ยังไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่คุณหมอบอกว่า โรคที่ลูกของคุณแม่เป็นเนี่ย ไม่มีสาเหตุ แค่คำนี้คุณแม่ก็ร่างกายก็ตายแล้วอะค่ะ เต้นอยู่แค่หัวใจอะค่ะ
หมดแรง
ใช่ค่ะ
เข่าอ่อน
ชาเลยค่ะ
คือไม่รู้ว่ามีที่มาอะไรยังไง
ใช่ค่ะ
อาการของเขาก็คือว่าเขาหลับไม่ได้
เขาหลับไม่ได้
ถ้าหลับ
หยุดหายใจ
ตื่นมาเนี่ยปกติ
ใช่ค่ะ
เล่นวิ่งซนแม่จ๋าพ่อจ๋าปกติ
ค่ะปกติทั่วไปเป็นเด็กปกติเลยค่ะไม่มีการบ่งบอกว่าเด็กคนนี้เป็นโรคอะไรหรือว่าป่วย เป็นเด็กป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเขาเล่นแล้วเขาผล็อยหลับไป2 นาที
ค่ะ
หัวใจจะหยุดเต้น
จะเต้นช้าลง ค่ะแล้วก็มีหยุดเต้นได้ค่ะค่ะ
ฮะ แรกเกิดมาเขาปกติใช่ไหมฮะ
ปกติค่ะ การคลอดของคุณแม่ก็คลอดปกตินะคะคลอดมาพยาบาลก็บอกว่า
ครับ
ลูกสาวของคุณแม่แข็งแรงนะคะน้ำหนักตัวดี 3,900 นะคะคุณแม่ก็ดีใจอีก 2-3 วันคุณแม่คงได้กลับบ้านนะคะแต่เมื่อคุณแม่รอที่ห้อง
ครับ
พักผู้ป่วยแรกคลอดนะคะ ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะรอลูกเพื่อขึ้นมา กอดนะคะ มาให้นมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นคุณแม่ก็ทราบข่าวร้ายนะคะว่าลูกคุณแม่อาจจะเป็นโรคหัวใจนะคะคุณหมอยังไม่ทราบแต่ขอส่งตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาก่อนนะคะ โรงพยาบาลจุฬารับตัวไว้นะคะคืนแรกที่ รับตัวไว้ที่จุฬา
ครับ
บอกว่าไม่ใช่โรคหัวใจนะคะตรวจแล้วไม่พบสาเหตุของโรคหัวใจค่ะ
และอีกกี่วันถึงรู้ว่าเป็นโรคอะไร
ประมาณ3 วัน
3 วัน
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าเขาหลับไปเมื่อไหร่เนี่ยหัวใจเขาจะเต้นช้าลง
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าปล่อยไว้ก็คือเขาจะหยุดหายใจนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะฮะเราจะไปฟังคุณหมอเจ้าของไข้นะครับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนวลพันธ์ปราบพานจากจุฬานะครับท่านอธิบายโรคนี้เอาไว้เชิญฮะ มาไหมฮะ
หายใจช้าลงแล้วก็หยุดหายใจในช่วงที่นอนหลับนะคะแล้วก็ แต่ว่าถ้าเวลาตื่นเนี่ยก็จะเป็นปกติหายใจได้ปกติเหมือนเด็กปกติทั่วๆไปแต่เมื่อไหร่ที่เขานอนหลับเขาก็จะหยุดหายใจอะค่ะชื่อโรคมันก็ไม่มีชื่อโรคภาษาไทยแต่ว่ามีชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็คือ congenital central hypoventilation syndrome มันก็บอกไปในตัวของมันว่า congenital ก็แปลว่าเป็นแต่กำเนิด central hypoventilation ก็แปลว่า หยุดหายใจหรือหายใจไม่เพียงพอหายใจช้าลงจนกระทั่งหยุดหายใจเป็นสาเหตุเนื่องจากสมองไม่สั่งงานนะคะก็แปลว่าหยุดหายใจเนื่องจากสมองไม่สั่งงานตั้งแต่แรกเกิดก็จริงๆโรคนี้ไม่ใช่โรคถูกสาปนะคะแต่ว่าตามภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Ondine Curse Disease หมายความว่า Ondine นี่คือเทพ คนหนึ่งนะคะในเทพนิยายกรีกซึ่งเขาสาป สามีเขาซึ่งไปนอกใจอะว่าถ้าเมื่อไหร่นอนหลับก็ให้หยุดหายใจแต่ถ้าตื่นก็ให้หายใจได้ตามปกติซึ่งมันก็เหมือนกับคนที่มีอาการของโรคนี้เลยอะค่ะก็คือ ถูกคล้ายกับโรคถูกสาปของออนดีน ซึ่งไม่ใช่แปลว่าเด็กคนนี้ทำอะไรผิดแล้วถูกสาปมาไม่ใช่
ครับท่านผู้ชมฮะนี่คือที่มาของโรคคนทั่วไปเวลานอนหลับนั้นศูนย์ควบคุมการหายใจอยู่ที่สมองครับท่านผู้ชมฮะมันจะสั่งคำสั่งไปที่หลอดลมและกระบังลม แต่ว่าน้องออมทรัพย์ซึ่งเป็นโรค Ondine curse ที่ว่านี้เนี่ยนะฮะสมองจะไม่สั่งงานเวลานอนหลับเพราะฉะนั้น ร่างกายก็จะไม่ทำงานให้เกิดการหายใจแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ตามปกติ นี่ทำให้ตั้งแต่เขาเกิดมา
ค่ะ
ยังไม่เคยออกจากโรงพยาบาลเลย
ยังค่ะ
แล้วใช้ชีวิตโดยที่ต้องมีเครื่องมือช่วยหายใจ
ค่ะในขณะหลับค่ะ
ขณะหลับ
ใช่ค่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลาเขาเจาะยังไงฮะเขาเจาะยังไง
ตลอดค่ะ2 ปีครึ่งค่ะ เจาะเจาะเจาะ
เขาตอนเด็กก็ต้องเจาะอะไรใช่ไหมฮะให้อาหารอะไรยังไง
ตอนเด็กเหรอคะตอนเด็กตอนแรกๆอะนะคะ เดือนแรกเนี่ยคุณหมอจะให้ ท่อทางปากก่อนนะคะลงไปนะคะ
ครับ
แล้วก็เจาะช่องท้องให้อาหาร
อืม อืม
ทางสายยางนะคะช่องท้องต่อไปยังกระเพาะอาหารนะคะ
อืม อืม
ตรงนี้แล้วก็ แล้วก็มาเจาะคอตอนน้องได้2
อืม
เดือนนะคะเพื่อให้เครื่องช่วยหายใจแทนเพราะว่าการที่ใส่ทิ้วลงไปในคอเนี่ยจะไปทับ
ครับ
หลอดเสียง
ครับ
ทำให้อาจจะ เสียงหายใช่ค่ะ
มีปัญหา เพราะฉะนั้นก็เจาะ
นะคะเดี๋ยวพูดค่ะเจาะ
ตลอด
ตลอดค่ะ
ถึงเวลากลางคืนก็เข้าเครื่อง
ใช่ค่ะ
หรือกลางวันตอนบ่ายน้องเขาผล็อยหลับก็ต้องรีบอุ้มเข้ามา
ใช่
ต่อเครื่อง
ใช่ค่ะ
ให้เครื่องมันให้เขามีชีวิตต่อ
ใช่ค่ะเป็น
ตื่นมาก็ถอด
ตื่นมาก็ถอดเป็นปกติเล่นเหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะ
โอ้โห ช่วงแรกคุณแม่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วลาออกลาคลอดมาดูแลเขา
ใช่ค่ะ
อืม
ลาคลอดมาดูแลน้องพอดูแลน้องได้ประมาณ6 เดือนนะคะคุณแม่ก็กลับไปทำเป็นพนักงานประจำอยู่ใกล้บ้านนะคะแล้วก็พอได้ยินข่าวน้องประมาณจะใกล้ๆจะ2
อืม ครับ
ขวบอะค่ะ
อืม
มีข่าวดีสำหรับครอบครัวคุณแม่นะคะว่าน้องเนี่ยจะได้มีเครื่องเรากลับไปอยู่ที่บ้านคุณแม่ก็ลาออกมาอีกนะคะลาออกมาเพื่อเตรียมตัวตรงนี้จะได้
อืม ครับ นี่คือลาออกเลย
ใช่ค่ะลาออกเลยนะคะ
อืม มาเตรียมตัวเพราะว่าจะมีคนบริจาคเครื่อง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เนื่องจากพิษเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็มีการเปลี่ยนใจตรงนั้นไปนะคะซึ่งคุณแม่ก็ ไม่ได้อะไรนะคะเพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่สามารถไอ้นี่ได้ค่ะ
คือคุณหมอแจ้งว่าจะมีข่าวดีนะเดี๋ยวน้องจะได้กลับบ้านนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีผู้ใจบุญจะบริจาคเครื่อง
ค่ะ
มูลค่าประมาณ500,000 บาท
ใช่ค่ะ
แม่มาฝึกดูแลลูกด้วยเครื่องนี้ที่โรงพยาบาล
ค่ะใช่
แม่ลาออกมาเลย
ค่ะลาออกมา
กี่เดือนมาอยู่เขาตอนนั้นฝึกใช้เครื่องฝึกดูแลเขา
น่าจะเกือบเดือนหนึ่งค่ะ
เกือบเกือบเดือน
ค่ะ
แล้วก็ได้ข่าวร้ายว่าระงับไปก่อน
ค่ะ
ก็ต้องดูแลเขาต่อไปแต่ว่าเครื่องไม่มีละ
ใช่ ไม่มีค่ะเขาก็ยังใช้เครื่องที่เป็นของโรงพยาบาล
อืม
ซึ่งไม่สามารถนำกลับไปใช้บ้านได้นะคะเพราะว่าเป็นเครื่องที่ต่อพ่วงหลายอย่างแล้วเวลาไฟดับนี่คือเขาจะดับทันทีซึ่งเป็นอันตรายต่อน้องเวลาหลับที่บ้านนะคะเครื่องตัวนี้ที่เขาใช้อยู่โรงพยาบาลนะคะ
อืม ครับ โอ้มันมีระบบซับซ้อนพอสมควรไฟดับก็หยุดก็ไม่ได้อีก
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่
แล้วก็ต้องดูแลรักษาเครื่อง
ใช่ค่ะ
รู้จักวิธีใช้กับเครื่องกับน้องเขาอีก
ใช่ค่ะ
น้องเขาไม่เคยรู้จักคำไม่เคยรู้จักบ้าน
แต่ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเห็นบ้านเลย
ค่ะแต่ความหมายของน้องคำว่าบ้านเนี่ยคุณแม่ไม่ทราบนะคะว่าคุณน้องเขาคิดว่าบ้านนี่คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ทุกครั้งที่แม่หายไปเนี่ยแม่จะบอกว่าไปบ้านไปบ้านน้องเขาคิดว่า บ้านเนี่ยต้องมีแม่ ซึ่งเขาก็อยากอยู่ที่บ้านซึ่งมีแม่ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้คุณ